นี่คือน้องดอมนะคะ น้องดอมจากแคน Gino เอ็กซ์ วัน นะคะ แอบเป็น เอฟ ซี น้องเขานะคะ เพราะว่าเคยเห็นน้องเขาจากคลิปของ Gino ที่รีวิวนะคะ ด้วยนิสัยแล้วก็ฝีมือการเล่นของน้องเขานะคะ ก็เลยทำให้เราอยากเจอตัว แล้วก็วันนั้นโชคดีน้องเขาเข้ามาใน stream ของมอสพอดีที่ตามอสกำลัง stream อยู่นะคะ จังหวะนี้เราก็เลยวิ่งตามน้องไปน้องมาบอกเราแล้วว่าที่ก้อนหินข้างหน้ามีตัว เราก็เลยกะว่าเราจะไปแทงให้น้องนะคะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นสายแทงอะเนาะ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ อีกนัดเดียวเราก็เลยตะโกนบอกน้องว่าจะ down แล้วน้องก็เลยกระโดดมานะคะ เรียบร้อยเพจของเรามาชุบแล้วนะคะ ลืมบอกน้องคนดูไปอาซ้อได้ช่องคืนแล้วนะคะ น้องรู้สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องเลยนะคะ มาดูกันที่จังหวะนี้ต่อนะคะ น้องบอกว่าบนเขามีตัวเราก็เลยเล็งนะคะ เรายิงไปแล้วก็สิบเก้าแต่น้องก็ลาดไปเลยนะคะ หรือที่เรียกง่ายๆว่ายิงไม่ทันน้องนั่นเองแล้วกันนะคะ หลังจากที่เราได้เล่นด้วยกันก็เหมือนในคลิปละค่ะรีวิวแบบไหนน้องดอมก็ตึงแบบนั้นเลยนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็อาซ้อกับตามอสขอเป็นกำลังใจให้กับน้องหยาดแล้วก็น้องดอมได้รหัสคืนไวๆนะคะ ไว้มาเล่นด้วยกันอีกนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ